เบลไปไหนอ่ะ
แถวนี้แหละ
มองจุดให้
ดินมาเพิ่งดินมา
อะไรจ่ายยาก แต่ไม่เงียบ แตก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  สามเอง
แตกหนึ่ง
แต่
ยาแตกหนึ่ง
บ้านเนี่ยไม่ถึงสิบแล้ว
You can't take it back, no. I've got so much left to say, but I'll take my words and walk away.
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กแค่เหลืองเลย
โหดโหด ผมคิดโหด
เฮ้ยจุดสาม
เฮ้ยใครลงมาลูด
โอ้ยแตกเลยพี่ทำนี่ไง
ถ้าเราเล่นหน้าเขาไหวไหม ไม่ไหว
ต้องไปไว้ ต้องต้องหนีไปไว้
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหวดรอโอ๊ตโอ๊ตดามมาถึงเนินนี่ละ เย็ดแม่เดี๋ยวแม่งไล่เก็บปืนกูนะกูจะยิงให้แม่งไส้แตกเลยสัตว์ เฮียพวกเฮียนี่ไม่ได้ยิงนะทะลึ่ง
อ่าเว็บหลัง
เวียดกูอย่าทะลึ่ง
สวย เอ ดับเบิลยู แตกสวย ไอ้พี่โอ้พี่ขึ้นเขาอีกตัวนึงระวังนั่นไง
แม่งบังทางผมเว้ยวิ่งไม่ได้
แตกพี่มันแตก
บางกะดีลงแล้ว เฮ้ยอ๋อพี่ต้องฟ้องอยู่
ไอ
พี่พี่ไปยิงนู่นเลยไปยิงน้องฟ้องเลยเดี๋ยวยิงเทียบางกะดีให้
ไอโบน้องฟ้องอยู่ไหน
สามพุ่มสาม เอาชาร์จแม่งเลย
ไป
ไปพี่ล่อเลยน้องฟ้องน้องฟ้อง ห้าสิบไปเจอแล้ว แตกแตกแตกหนึ่งโอ้แตกหนึ่งไอ้สัตว์ไอ้ดิ
เออ
มันหมอบอยู่ย่า
คุณเน้นคลิปเอาฮาเหี้ยอะไรเนี่ยคลิปเอาฮา อยู่หลังหลังเกิดหลังเกิด
ตายเลย
เออ
นี่โดนเม็ดเดียว
อะไร
นอนนอนอยู่หน้า
เนี่ย
ผมไปนะตาชัน
เอ็มเซิร์ฟล้าง
ได้ผม
เหี้ยคนนี้เก่งที่หาย
เวอร์เลยเหี้ยเกิดมันเก่งขนาดเนี้ย
เรายืนเฉย เดี๋ยวโปรเจกต์หมด นัดหนึ่ง เออ ไอ้มึงเข้าพุ่มยัง ไหนยังไง
แต่ตัวหน้ามีมีประมาณสามกระบอกอ่ะ แล้วก็มาเตอร์นางใช่เลย นายเก็บเลยกระบอกนึง เก็บเลยเขากระบอกนึง